สวัสดีครับ วันนี้ก็หลังวันหวยออกนะครับเนาะวันนี้วันที่หนึ่งมีนาคมปีหกแปดนะครับ หลังวันหวยออก ใครถูกหวยดีใจด้วยนะครับเนาะใครถูกหวยรวยเงินดีใจด้วย รัฐบาลไทยศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอยนะครับ ประกาศผลมาแล้ว รางวัลเลขล่างสองตัวนะครับเนาะคือห้าสี่นะครับล่างสองตัวห้าสี่สามตัวบนก็แปดเก้าสี่นะครับ สี่บนสี่ล่างเลยนะครับเนาะมาบนมาล่างเลยห้าเดินดีมากเลยครับเนาะห้าเดินดีมาก ย้อนขึ้นไปงวดก่อนมาก็ออกห้าหนึ่งนะครับเออห้าศูนย์นะครับเนาะย้อนขึ้นไปอีกก็เป็นห้าหนึ่งเดินดีมากครับเนาะจับทางไม่ได้บ่าวสารคามก็ไม่ถูกนะครับ ไม่ถูกใครถูกดีใจด้วยนะครับเนาะดีใจด้วย ล่างห้าสี่บนแปดเก้าสี่ใครถูกดีใจด้วยนะครับ ถูกอาจารย์ไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะดีใจด้วย ส่วนบ่าวสารคามไม่ถูกนะครับบ่าวสารคามไม่ถูกบ่าวสามให้เด่นศูนย์รองสองนะครับ เด่นศูนย์รองสองไม่เข้านะครับเนาะเลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มาจับคู่ก็ลำบาก จับคู่ให้หกศูนย์ไปศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับ เน้นเลยศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดมั่นใจว่าศูนย์มานะครับเนาะกลายเป็นเก้ามาแทนนะครับเนาะเสียดายมาก ไม่มีโชคนะครับ ไม่มีโชคงวดหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะว่ากันใหม่ มาดูผลของอาจารย์อื่นเซียนอื่นครับเนาะอาจารย์ทองนะครับ อาจารย์ทอง บนล่างเด่นศูนย์รองสี่นะครับเนาะจับคู่ให้ก็สี่ห้านะครับเนาะเข้าตัวกลับนะครับ อาจารย์ทองเด่นศูนย์รองสี่จับคู่ให้สี่หนึ่งสี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดนะครับเกณฑ์เน้นสี่เจ็ดสี่แปดนะครับ ออกห้าสี่สี่ห้าตัวกลับนะครับเนาะใครตามอาจารย์ทองก็ดีใจด้วยนะครับเนาะเลขเด่นเกมแม่นครับเนาะเลขเด่นเกมแม่น ถ้าเลขเด่นเลขตั้งหลักมาครับเนาะจับคู่ก็ง่ายนะครับเนาะจับคู่ก็ง่าย แต่ถ้าเลขเด่นเลขตั้งหลักผิดก็จับคู่ก็โกโซบิกเลยครับเนาะโกโซบิกเลย แล้วก็มาดูที่เซียนใจดีนะครับ ตามต่อมาที่เซียนใจดี เซียนใจดีบนล่างนะครับ เด่นหกรองแปดนะครับ เด่นหกรองแปด แปดก็ไปที่หลักร้อยนะครับเนาะเสียดายมาก ถ้าเป็นเด่นหกรองเก้านะเต็มเต็มแน่นอนแกจับคู่ให้แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่นะครับแนวทางรัฐบาลไทยออกบนเก้าสี่นะครับเนาะ ส่วนส่วนตัวเด่นแกหกจับคู่หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่นะครับ รัฐบาลไทยออกห้าสี่เฉียดอย่างละแต้มนะครับเนาะเสียดายมาก ถ้าแกเด่นห้า รองเก้านะเต็มเต็ม ก็เสียดายแทนแกครับเนาะเสียดายแทนแกก็ไม่เป็นไรครับวันหน้าว่ากันใหม่นะครับของเซียนใจดีตามให้เหมือนเดิมครับเนาะให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี ทางช่องเหมือนเดิม ก็มาที่พี่ชายใจดีนะครับเลขเด่นเลขวิ่งแม่นมากครับเนาะแม่นมาก แต่เสียดายจับคู่ไม่เข้านะครับเสียดายแทนมากเลยอุตส่าห์เลขเด่นมา บนนะครับเด่นสี่รองหนึ่งเข้าตัวเด่นเลยครับเนาะ เลขวิ่งแกแม่นมากแกน่าจะได้ครับเนาะเพราะพี่ชายใจดีแกกระเป๋าหนักแกวิ่งทุกงวดนะครับ เด่นสี่รองหนึ่งแกมั่นใจมากจับคู่ให้แค่สองคู่นะครับแกจัดสี่สามหนึ่งเจ็ดนะครับอย่างละคู่เท่านั้นนะครับ รัฐบาลไทยออกเก้าสี่นะครับเนาะเสียดายแทนมาก เลขเด่นเลขวิ่งแกแน่นอนมากครับเนาะ แกมั่นใจมากกว่านี้ทุกทีแกให้สามสี่คู่นะครับเนาะวันนี้ให้แค่สองคู่ แกมั่นใจมาก ก็มาที่ล่างครับล่างแกเด่นสี่รองหกเหมือนกันครับเนาะเข้าตัวเด่นอีกแล้วนะครับ แน่นอนมากครับเนาะ รู้สึกว่าล่างแกจะเข้าทุกงวดครับเนาะเลขวิ่งนะครับเนาะถ้าจำไม่ผิด ถ้าผิดก็ทักท้วงมาได้นะครับเนาะถ้าผิด เด่นสี่รองหกจับคู่สี่เจ็ดหกแปดให้สองคู่เท่านั้นนะครับแยกบนแยกล่างชัดเจนนะครับเนาะ รัฐบาลไทยออกห้าสี่ล่างนะครับเนาะเสียดายแทนแกมาก เสียดายอย่างแรงครับเนาะเสียดาย เลขน้อยคู่ครับเนาะ แล้วก็มาที่ชุดไม่น่าลงทุนนะครับ ไม่น่าลงทุนเนี่ยเสียดายแทนแกอีกเหมือนกันครับเนาะ เก้าสี่เต็มเต็มครับเนาะเที่ยวนี้เอาไม่อยู่นะครับเนาะเอาไม่อยู่เลย เอาไม่อยู่ เก้าสี่เต็มเต็มสิบห้าคู่นะครับไปกับ รวมกันประมาณสามสิบคู่แกก็เน้นประจำนะครับเพราะว่าถ้าใคร เอฟ ซี คัดได้มาแล้วเจอกับ เลขเด่นของแกเอ้ตัวไม่น่าลงทุนของแกไม่ต้องทิ้งนะครับเพียงว่าอย่าทุ่มก็พอ อย่างน้อยก็ได้ทุนคืนก็ยังดีแกบอกครับเนาะแกเน้นประจำนะครับแต่ส่วนแกไม่เอาเลย เพราะแกคนทำเองกับมือนะแกมั่นใจของแก ก็เอาไม่อยู่นะครับเนาะเอาไม่อยู่เต็มๆเลยเก้าสี่ส่วนล่างนะครับส่วนล่างห้าสี่เอาอยู่นะครับเนาะไม่มีห้าสี่ มีแต่เจ็ดสี่สี่เจ็ดเอาอยู่นะครับเนาะเอาอยู่ พี่ชายใจดีนะครับเนาะ ส่วนคุณลุงใจดีนะครับเนาะคุณลุงใจดีก็ไม่เข้านะครับเนาะคุณลุงใจดีแกเด่นหนึ่งรองสองนะครับจับคู่ก็ไม่เข้านะครับเนาะลำบากจับคู่ไม่เข้า ถ้าเรียกเด่นเรียกตั้งหลักไม่มาจับคู่ ยากครับเนาะแกจับคู่ให้หนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับถ้าหนึ่งมา ก็ไม่เข้านะครับเนาะคุณลุงใจดีงวดหน้าตามต่อนะครับเนาะตามต่อเหมือนเดิม หวยซองลับนะครับก็ล่างอย่างเดียวนะครับเนาะ แกให้เด่นสามรองแปดนะครับหวยซองลับ เด่นสามรองแปด ก็ไม่เข้านะครับเนาะ แปดไปขึ้นบนนะครับเนาะไปเข้าหลักร้อยบนนะครับจับคู่ให้เจ็ดสามแปดสาม หก สามสี่แปดนะครับรัฐบาลไทยออกห้าสี่นะครับเนาะ ไม่เข้านะครับเนาะไม่เข้าก็ มาที่เซียนทวีนะครับเซียนทวี งวดนี้ไม่เข้านะครับเนาะหลุด แกให้เลขตารางศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด แกให้เด่นที่สองรองเจ็ดนะครับ เสียดายนะครับเนาะ เลขเด่นเลขตารางเลขตารางไม่มีแล้วเลขตารางเขาออกห้าสี่แกไม่มีสี่นะครับ ส่วนบนออก เก้าสี่ก็ไม่มีสี่สักตัวนะครับเนาะเก้าก็มีสักตัว ก็เที่ยวนี้ หลายๆเซียนจับคู่ลำบากครับเนาะเพราะว่า เลขมันเป๋ไปสองสามงวดครับเนาะเบิ้ลมั่งอะไรมั่งจับทางยากครับเนาะสัญจรด้วยก็ วันหน้าว่ากันใหม่นะครับ วันหน้าว่ากันใหม่ วันนี้สัญจรครับเนาะหลายเซียนหลายอาจารย์ก็ เบาๆไว้ครับเนาะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่เห็น เซียนหลายเซียนที่ในช่องบอกสามก็ทักมาว่าให้เบาๆไว้เพราะว่า สัญจรครับเนาะไม่ค่อยแน่นอน อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้ก็ประมาณนี้ ก็งวดหน้าว่ากันใหม่นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยไม่คนที่ไม่ถูกหวยนะครับเนาะรวมทั้งบ่าวสารคามด้วย ส่วนคนถูกหวยดีใจด้วยนะครับ ถูกจากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะดีใจด้วยทั้งนั้นเลย ขอให้ถูกเป็นพอนะครับก็ลุ้นกันต่อที่ฮานอยครับเนาะขอฮานอย ก็ฝากไว้คลิปนี้ครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ